เพิธิติสูปะควาอหังสัมมาสัมพโธวิชาจนะสัมปันโนสัปโตโลกวิทูอนุตโรปุริษฐธรรมสาชิสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติสวะขาโตภควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอปัสโกโทปโยอาจจตังเวทีโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนพระวัโตสาวะสังโฆอุชิปิปันโนพระวัโตสาวะสังโฆลยายะปฏิปันโนพระวัโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระวัโตสาวะสังโฆลยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสายุคุลาเอสะปัควัโตสาวะสังโฆอากุณเยโยปาคุเนโยทักคุเยโยอัญชลีกะรดีโยอนุตตลังบุญยะเกตังโลกาสาติจินดาบนีปิยะมันตังยะสังธาสังโกนังอุปัสสติสิเหนังปารตาปิตาวาโอระหังปะโพตันจะมหาราาชมหา ตาวางประโพสันตุนุทิลังกาลีเทโวสุปโปเสติกินจีเทโวเยสักโปปัญจะทัศมิงกินาวาทัทตาปียังกันตังสาลิปุตโตวันตุเมสิทธิพลังชนะชยานะเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนะปะหูชนะปียามมะสักตะวะพุทธะอัตตังโอสถังอุตตะาวาัางทิตงทังเทวนุสรังพุทธเพุทธเตระสุทินานสันตุปัทวาสัพเพทุกขะทุกขาวุวูปเสนเต สักตวาธรรมวัตนังโอสถังบุตตะมลวอังวลังปริหันภูปาริสมังทัพมีสีโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพขยามูปัสปูปัสเมตุเตสักตวาสังฆารังโอสถังอุตตะลังรังอาหือเลยังปาหุอเลยังสังเคติสะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโลคาวูปัสปูปัสเมตุเตอิติวิโสภะวะสัลสัมมาสมุทโววิชาจานสัมมโนปุสุ สุกตูโลกิทูอนุตโลปุริสะธรรมะสาติสัทธาเทวโนสานังพุทโธภควาติสวะคาโตภควตาธรรมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะริจิโกปะจตังเวทิตะโพวิดุหิติสุปฏิปโนภควโตสาวะสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวะสังโฆยายะปฏิปโนภควโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปโนภควโตสาวะสังโฆยะทิทังจตาริปุริสะยุคานิอัตถะปุริสะยุคลาเอสะภควโตสาวะสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโรกัสสาติ จินดามณีปิยมันตังยะสังทาสังกนังอุปสันติสิเหนังปะมหาปาทิตาโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตาวะมะโปสันตุโนทิลังกาเลเทวสุโปเสถิกินจิเทวเยสะโกปัญจันัสมิงกินวะทันตพิยังกันตังสาริพุตโตพันตุเมสิทานังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจะทันสเพชนาพระหูชนาปิยมะมะสักตวะพุทธะระนังโอสถังอุตรมะลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเจชนาโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปสมะตุเตสักตะวาธรรมตนางโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสมนังธรรมเจชนะโสตินานสันตุปัททเวสัมเพพายาบุปะสุนีตุเตสักตะวาสังฆตะนางโอสถังอุตตมังอาหุณเยงปาหุณเยืองสังฆเตชนะโสตินานสันตุปัทวาสัพเพโรค้าพุปธชนิตุเต อิติปิโสภควาลังสมาสุทโววิชายฉสัมปนโองุโตขุทิฏฐูอนุตโรปุริสะธรรมสาติสัทธาเจวานสนังตพุทโภควาติสวะขาโตภควตาธโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสิโกโอบันิโกจตังมิทุโธตันยุหิติสุปฏิปนโนภควาโตสาวสังโฆอุชุปฏิปนโนภควาโตสาวสังโฆยายาปฏิปันโนภควาโตสาวสังโฆ สามีจ so ิปติปโดพระวโตสาวสังโฆยะทิตังจตตาทิปุริสัยุคานิอัตถะปุริสปุคลาเอสะพระวโตสาวสังโฆอาหินโยปาหินโยทักขิเนโยอัญชลีกะระเนโยอนุตรังปุญจะเกตังโลกาสาติกินดาบุณีปิจัมันตังยะสันทาโกนางวัสสติสีหวังมาติปตะวาโอรหังปะโพปชาภารชาตะวางมังโพสันตุนุทินังกาเรเทโวสุโปเสติกินจิเทโวสักันโสังโปัจชะสัมิง อินีวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพรตุเมสิทธิภารังชยาเยมณีจินดาปิยังยะทัสเพสนะมหูชนาปิยะมะมะสักตาวาพุทธะธนังโอสถังอุทะมตะวังอิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนาโสธินานสันตุปัตตวะสเพทุกขาบูปสัตตุเตสักตาวาธรรมธนังโอสถังอุตตะมังวรังปะปริหันปูสปังธรรมเตชนาโสธินานสันตุปัตตวะสเพกายเยวูปสัมมุเติ สักระวาสังฆรัตะังโอสถังอุตรังวังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเดชนะสุตินานสันตุปทาวสัพเพโลคาภูปาชุติตีสองชยาสนากายพุทธาชิตวามารังสาวะหานังตตุตันสตังสาสังเยปิวันสุนหาสัคา ตังหังการ Circuit, ane, ura, trendy, ัตโยปุนธาอัธยานานกายาสเพปฏิติธาบันหังปฏิเคระมุสลาศีเสปฏิติโตหังพุทโธธรรมโมทวิลาธเนสังโคปฏิติโตหังอุเรสพระนุการโรหะทะเยเมฆอนุรุตโธระสาลีบุตโตทะขันีโกนทันโยปิตะคัสมิงโมคลโนวามักเกทักขีนีวัสนีหะมหุงอาสุงอนันเทลาหุโลกัสปูจะปะหาโนอุพาสุงวมะโสตะเก เกสโตปิ t h คาสมิงสุริยะบะปะราโลนิสโนสิริสัมบัโนโสพิโตมุนิปุคโวกุมารักกสโปเถโลมเหสีจิตตะวัตโกโสไมหังวาทะเนนิจังปฏิปทาคุณากโลปุนูอังคุลิมาโลจะอุปนีนาติศีวลีเถระปัญจะอิเมชตานาตาลิติกลการมะเสสาสติมหาเถรวิชิตาชินวาสาวะเก เอเตสีติมหาเถราชิตาบันโตชิโนรัสาชลันตาสิลาเตชนาอังคะมังเคสุสันทิตาตะตะนางปุระโตอาสีทักขีเนเมตะเมตาสุตากังทัชชังอจโตอาสิวาเมอังคุลิมาการังขันธโมระมติดันตาอาอนิยาสุตากังอากาเสจจัทนางอาสีเสสาปการสันติตา จินานาระสังตุตาสัพพะการาสกตาวาตปิตาสัตตาสภาริหันฉันตุปัตวาอสิสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัตสติโอเมเกตลากิจเจสาธาสัพพุทปัญเชลีชินาปัญชะลามชมีมิสันนังมหิเตเลสัทตาปาเลนตุสัมเพสมหาปุริสาสปาอิเจวันโตสุกโตรุสุรโขชินานุกาเวตาชุด ชิติปันทโวธรรม,มานุภาเวนะชิตชิตาดิสังโคสังฆานุวาเวนะชิตันระรายโยสัมส,สัตรธรรม,มานุวาปิโตชรามิชิตนาปัชาต,ติิทิสิบสามพาหุงสหัสสมนิมิตตาราพุทธินันทันตังคลีไมเคลังอุทิตโมละขะเสนาวลังธานานิธรรมปินาชิตาวาปุนินโธตันเจยศสาปนุตเตชัยมังครายนิ มาราติเลขะมาพภิกขมาพิยุกะชิมาสัพพัตติงสัพพะรติิงโมรัมปะนาภาละกะลขถาธรรมยขังขันติสุทันนวิทนาชิตวามุนินโทตันเตยสาพอดุเตเชนังคารานินาราคิริคิริขะชวะรังอติมตุภูตังทาวกิติมาทิสนาสุธารุนตังเมตัมสุเพศนาวิชนาชิตวามุนิโทตันเตยสาพอดุเตเชนลังคารานิ อุกิตาขัตมิตาสุระทุนังสุระนันตังทวันติทะทวันติโยชนาปาติถังคุริมาวันโตอิทธิพิสังขตโนชิตวะมุนินโทตันเตชะสาพันตุเตเทมังครานิกัตวานังกัตถะมุตลังอีวาคัปปิญาจินจายะทุกขาจะนังชนายะชำเดสันเตนะโสมาวิทนาชิตวะมุนินโทตันเตยะสาพันตุเตเทมังครานิสัจจังวิหายะมาติสัจจาวัุถังเกตุง บาพาพิโรปิตตะมะรังอติพันโมตังปัญญาปฏิปะอาชิโตชิตวามุนินโทตันเตยสาพุตธตีเจยมังครานินันโทปะณะนันทุพุทาวิกุนังพระนินางพระนิติงบุญเตะเถระปูชาเขนตถทาปโยอิทูปัสีนาวนาชิตวามุนินโทตันเตยสาพุทตีพระชยมังครานิทุกขาหะอาทิตพุชนิละสุพัทธาหัดทางพมังวิสุทิจุติมาพิ สุส,ส,าา wa, ตตสาาุติชุติมิธิภากะพิธานังยานาคาเทวาวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธาชยมังคะรังอัฏฐาคโยวาจาโน,นาทินาทิเนาสารติมันท,นทันตีหิตาวเนกา,าวิวินาจุปันธาติบัวขังสุขังอธิเมฆนโรสปัญโยมหาการุนกะกุนิโกนาโถหิตยาสภาานินาง บุเรปะปารมีสัภาสวัตโตสัมโพพุทธาบังเอตนะสัจวัชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิมูโพธิยามูเลสังยานังนันติวันโนเอวังตะวังวิชโยโหติชยันสุชยมังคะเรอปปราชิปวันเดสิเสปทาภิกะเรอิอิอภิเสเกสพะสพะพุทธานังอปปัะโตปะโพตาติสุขะตังมังสุขังครังสุปะวานังสุหุสุตัง สุขโนสุมุโกยจะสุทังพรมจาริสุปัททกขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัททกขีนางปัททขีนางมโนกรรมังปัททะขีนีเปริภะปัททขีนาปัททกขีนานิกันตวานาละกะพันเตปัททะขีเนพระวันตุสัมภคลังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพุทธาวุตุวเวนะสัทธาโสตถีพรันตุเตพระวันตุสัพพะมะลังคลังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธรรมานุวาเวนะสัทธาโสตถีพรวันตุเต พระวันตุสัพพะลักณังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะสังคานุาวนาเวนะสัทธาโสถีพจนตุเตย,ยาเทวสันติวิหาราสินีถูเปคขเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันติเตผู้ชินาโสถิงกรโรเตนะวิหารมันทะเลเถลาจะมัคลานาวะกระภัคเกขวโอสารามิกาธานาปิติอุปาสากาขามาจะเทสานิขามาจานิสลาโร สัมปาณาพุทธาสุกิตาพระวันตุเตชลาพุชานเยปิอันทะขวาสังเสชาตาอาวาโวปาป,ปตติกานิยานินางธรรมมาวรังปฏิตเตสัเพปิทุกขสะการลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธโมธรรมธลาจปุขาลาสังโคโถตุสมะโคสมะโควะอัฏฐายาสกิตายา,ยาอัมเหลขันตุสัพธโม,มสัเพปิธรรม,ม,มจาริโน วุฒิงสัมปาปุนนยะธรรมเมอาเลสสัพปามมิเมปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสารณีธรรมสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทโวภวัสตุวุทธุตายังสานังสัิมิงเมตุงเมธนิงเมตาปิตาอาจะนิจจังรักขันติปุตตังเอวังธรรมเมมะราชโนปชังรักขันตุสัพพาทุกขปัตตาจานิทุกขาอาบยับปัตตาจานิภยัง โสกปตตาจะดิโสกาโหตุสัเพปีปณนิโนเอตวาตโตจะเหมหิติสัพพลังปุภะสัพพลังสัเพเทวานุมันตุเตยสัพพสัพติสิทิยาทานังทานันตุสัทธยานงสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิขัลลาตาโหตุขัจันตุเทวตาคตาสัเปพุทธาภระปัตตาปจเกันจาจะพลังอรหันตาดันเจติชนะลักขังพันธมิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังฆรังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะพุทธานุวาเวนะสัทธาโพสถีหุดันติลังนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆรังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธรรมานุวาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังฆารังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะสัมภะสังขานุวาเวนะโสธีโหตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิธานอนุภาพแห่งความเพียรอนุภาพแห่งการบูชาพระราชาด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดีิต์ประคราบเจ้าให้พ้นทุกจากทุกภัยทั้งปวงจะเดินทั้งทางโลกและทางธรรมขออวยท,ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโทนาให้การสวดมนต์สยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบวดอุนวยพร,รให้แก่วัตถุบุคคลดาวฤกษ์ยนืนยันิทีไว้คปปวุกกไปตลอดวัตถุบุคคลที่สามสิ่งข้างขึ้นปี่มด้วยนุภาพแห่งพระปริตโจงสมริศสิทธิตัประกาศเธอ